เธอจะไปเรียนรู้เรื่องผักป่าทำไม กินไปเดี๋ยวมันก็ตายหรอก ไปเรียนรู้ทำไม สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว คือ ก่อนหน้านี้ประมาณสัก 3-4 ปีนะคะ วรุตาก็เริ่มได้เรียนรู้วิธีการหากินจากธรรมชาติ ก็เหมือนกับเมียฝรั่งทั่วไปนะคะ ที่ไปเรียนรู้เรื่องการเก็บเห็ด เก็บผักป่า เก็บอะไรสารพัดจากป่าจากธรรมชาติที่ฝรั่งเขาไม่กินกัน อาจจะกินบ้างแต่ก็ไม่มาก แต่ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเป็นเมียฝรั่งที่ทำวิดีโอแล้วมาแจกจ่ายประสบการณ์ตัวนี้กินได้นะ ต้องเก็บแบบนี้ ต้องมีข้อสังเกตแบบนี้แบบนี้ มันก็เลยเป็นความรู้ที่มันถูกกระจายในวงการของเมียฝรั่ง ทำให้เราได้มีอาหารกินที่อุดมสมบูรณ์ และก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วรุตาได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องผักป่าด้วย แล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาทำไมวรุตาถึงได้มาเรียนรู้เรื่องผักป่า จากวิกฤต จะบอกว่ามันวิกฤตตอนนั้นมันก็ไม่ใช่ มันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในสมองของเราเอง เพราะว่าวรุตากับแฟนจะเป็นคนที่ชอบเดินเล่น เราจะเดินและเราก็จะเห็นความหลากหลายของพืชพันธุ์ตามธรรมชาติ เราจะเห็นต้นแอปเปิล เราจะเห็นไอ้ต้นเล็บแมว เราจะเห็นต้นเชอรี่ เราจะเห็นต้นลูกแพร เราจะเห็น อะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันกินได้อะ ซึ่งเราคิดว่ามันกินได้ แต่มันกินได้จริงเหรอ แล้วมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ทุกปีซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่แย่กว่านั้นนะคะ คือหล่นลงบนพื้นแล้วมันเยอะมาก ไม่มีใครเก็บไปทำอะไร แล้วมันเกิดความเสียดาย มันก็เลยมาจุดจุดหนึ่งก็เลยว่า แล้วทำไมเราถึงไม่ศึกษาล่ะ ถ้าศึกษาว่ามันกินได้ เราก็มารับประทาน ยามที่เกิดวิกฤตขึ้นมา เรายังมีธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นตามฤดูกาลให้เราได้เก็บกิน ฤดูกาล ใบไม้ผลิก็ยังมีผักมีหน่อนั่นมีหน่อนี่ขึ้นเยอะแยะมากมาย เวลาฤดูร้อนก็มีผลไม้นั่นนั่นนั่นเต็มนั่นมันแบล็คเบอร์รี่เยอะแยะมากมาย แล้วเวลาฤดูใบไม้ร่วงก็มีเห็ดอะไรเยอะแยะมากมาย ยามฤดูหนาวก็ยังพอมีอะไรให้เราได้เก็บกินบ้าง ในช่วงระหว่างนั้นเรารู้ฤดูหนาวจะมา เราก็เตรียมตัวใส่ในช่องฟรีซใส่อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราได้มีอาหารกินตลอดทั้งปี แล้วธรรมชาติรอบข้างมันมีเยอะมาก ป่ามุมนั้นมุมนี้เดินไปสองข้างทางเราก็ไม่ต้องแบบไปไกลเดินทางไปไกลพยายามหากินอยู่ข้างบ้านแบบนี้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งในห้างไม่มีให้เราซื้อ แล้วเราจะกินอะไรในขณะที่เรามีเงินจะซื้อ แต่เราไม่มีอาหารกิน เราไม่สามารถเอาเงินของเราเอาไปต้มเป็นซุปเงินได้ แล้วมาดื่มกินอันนั้นคือไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีป่า แล้วเราเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ เราไปเอาอาหารจากธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นเพื่อที่ให้เรากินเพียงแค่ขอเพียงคุณเรียนรู้เท่านั้นเอง ก็ทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้ แล้วถ้าวรุตา มีชีวิตอยู่ต่อได้ นั่นแน่นอนค่ะ สามีไปต่อได้ ลูกไปต่อได้ แม่ย่าไปต่อได้ ไปต่อได้หมด เพียงเริ่มต้นจากแค่คนคนเดียว วรุตาก็เลยมีความคิดแบบนี้ แฟนบอกว่าอย่างนั้นเธอก็ลองชิมไปคนเดียวแล้วกันว่าอย่างนั้น วรุตาบอกว่าใช่ ฉันต้องเริ่มชิมก่อน เพราะว่า ฉันเป็นคนเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดเมื่อฉันกินได้ เธอก็สามารถกินได้ วันหนึ่งที่เธอไม่มีอะไรกิน เธอบอกไม่กิน แต่ความที่รักตัวกลัวตายคนเรามีแน่นอน จากวันหนึ่งเธอก็ต้องกิน เขาก็บอกว่ามันก็คงจะใช่นะว่าอย่างนั้น ฉะนั้นพอวันช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสวรุตาก็บอกแม่ย่าว่าวรุตาอยากได้หนังสือเกี่ยวกับ ผักที่กินได้ตามธรรมชาติ เธอก็จัดการซื้อมาให้วรุตาหนึ่งเล่ม วรุตาได้เล่มนี้มาค่ะ เป็นเล่มที่ ได้มา เขาจะเขียนว่าเป็น Essbare Wildpflanzen นะคะ คือ เป็นผักป่าที่เราสามารถทานได้ วรุตาก็ศึกษาศึกษาศึกษาดูนี่นะคะ คือศึกษาแบบอุ้ยทับหน้าทับหลัง คือทับไว้เยอะมาก เรียนรู้ว่าตัวนี้เราเจอแล้วเขาอยู่ที่ไหน และที่สำคัญที่มันน่าดีใจตรงที่ว่า ถ้าเราเจออยู่มุมไหน เขาก็อยู่มุมนั้นเนี่ยค่ะ เจออยู่มุมไหน เขาก็อยู่มุมนั้น ปีนี้เราเรียนรู้เขาอยู่ตรงนี้ เราเจอตรงนี้ พอเราจะมาหาเก็บกิน เราก็ไปเก็บตรงนั้น เราก็มีกิน และที่สำคัญของวารุตานั่นก็คือเมื่อเจอแล้ว ถ้าเขามีเยอะ วารุตาก็มาปลูกในสวนเลยค่ะ ไม่ต้องไปเดินไกล แค่เปิดประตูออกไปถือตะกร้าไปหนึ่งใบ วารุตาก็เก็บผักมากินแล้ว แล้วผักป่าในสวนของวารุตามีประมาณ คิดว่าประมาณ 20 ชนิด เคยนับไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปไหน มีเยอะมากแล้วเก็บกินคือแค่ในสวนมีประมาณเกือบ 20 ชนิดแล้วเราเก็บกินไม่ทัน แล้วบางครั้งถ้าเรารู้จักจากในหนังสือเล่มนี้นะคะ บางครั้งเขาก็เรียกว่า มาเกิดให้เรากินถึงที่ไม่ได้เอามาปลูก แต่เขามาปลูกให้เรากินถึงที่ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆเลยค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นว่าทำไม เมียฝรั่งถึงต้อง ไปหาเก็บกินอะไรที่อยู่ในป่า เมียฝรั่งอดอยากหรอ เมียฝรั่ง ไม่มีเงินหรอ คือจริงๆแล้วมีหลายๆคำถามที่วรุตาเคยได้ยินจากที่น้องเขาพูดมานะคะว่าเป็นแบบนี้ แต่วรุตากำลังจะมองไปอีกมุมหนึ่งว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอ คือ เมียฝรั่งเขาอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่สามารถจะหากินจากธรรมชาติได้ ไม่ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นอาหารจากธรรมชาติมีพร้อมให้คุณกิน แล้วอีกอย่างในช่วงระหว่างนั้นเนี่ย คุณก็สามารถที่หาเก็บกินตามธรรมชาติ แล้วคุณสามารถเก็บเงินของคุณได้ด้วย คุณมีทางเลือกอ่ะเขาเรียกว่าคุณมีทางเลือก คุณเวลาเกิดวิกฤต คุณไม่มีอาหารในห้าง คุณก็ไปป่า คุณก็อยู่รอดได้ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอาหารตามธรรมชาติเยอะมาก แต่ไม่อยากไปซื้อในห้าง เงินก็ยังมี มันก็เลยทำให้เราแบบมีเงินอะประหยัดอะอยู่ในกระเป๋าอะบางคนเก่งกว่านั้น ไปเก็บเห็ดจากในป่าและเอาไปขาย ไปเก็บบลูเบอรี่ไปขาย ไปเก็บลูกราสเบอรี่ไปขาย ได้เงินอีก โอ้ยมันเป็นอะไรที่ คือมันสุดยอดมาก มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นเรื่องที่ สมควรอย่างยิ่งที่เราจะทำการกระทำอะไรก็ตาม ถ้าทำแล้วให้เราอยู่รอดได้ ทำแล้วทำให้เงินในกระเป๋าของเรา มีเพิ่มมากขึ้น ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำแล้วมันเป็นอาชีพสุจริต ทำไปเถอะค่ะ วรุตาคิดว่าถือว่ามันเป็นเรื่องดีมาก วรุตาตื่นเต้นมากๆ บางครั้งก็เดินเข้าป่าไปคนเดียวพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ เดินไปสำรวจไป เดินไปสำรวจไปด้วยใจที่สงบ ตอนที่เราเข้าป่านะคะ จิตใจเราแน่นอนค่ะ จิตใจเมื่อเราได้อยู่กับธรรมชาติมันก็จะสงบ เมื่อสงบแล้วเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ มันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มีความสุข ได้เรียนรู้เพิ่มเติม มันไม่รู้จะบอกว่าอะไร มันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นสำหรับเมียฝรั่งทุกๆคนนะคะ ที่อาจจะมีใครมาตั้งคำถามว่า โอ้ไม่มีเงินหรือต้องไปกินเก็บของพาไปอะไรอย่างนั้น วรุตากำลังจะบอกว่า มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เราพยายามหาทางเลือก แล้วก็เป็นทางรอดให้กับเมียฝรั่งของเราเองค่ะ เราไม่ใช่คนที่ประเภทว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะบอกว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ดีที่สุดต่อตัวเราเองต่อครอบครัวของเราค่ะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเมียฝรั่งทุกๆท่านที่หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ วรุตาก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย